เอาในมือถือกรวยพนมมือนะครับ พนมมือนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวตั้งนะโมพร้อมกันกับกระผมนะครับเปล่งเสียงให้ดังครับวันทาเสมา หนึ่งสองสามนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวคำวันทาเสมาตาม เปล่งด้วยเสียงชัดเจนนะครับ อุกาสา วันทามิ พันเต สัพพัง อะปะราทัง ขะมะทะเม พันเต มะยา กาตัง ปุญญัง ไมหัง ทาตพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ อุกาสา ทวารตเย นะกตัง สามินา อนุโม ทิตาพัง สามินา กาตังปุญญัง ไมหัง ทาตพัง สาธุ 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 อนุโมทามิ พระเจ้าหน้าที่เก็บกรวยวางไว้ โยมก็ได้ช่วยเก็บกรวยจากพ่อนาควางไว้ตรงเสมาเลยนะครับตรงลูกนิมิตนะครับวางไว้เลยนาคจะในมือว่างนะครับเดี๋ยวจะให้กราบคุณพ่อคุณแม่รับผ้าไตรขออนุญาตนะครับอ๋อไม่ใช่นะครับไม่ได้กรวยกรวยดอกไม้ธูปเทียนเก็บจากนาคเลยนะครับจากนาคแล้ววางไว้ตรงที่เสมานะครับเก็บไว้เลยนะครับนาคจะได้ว่างมือจะได้ว่างจะได้รับผ้าไตรจากคุณพ่อคุณแม่นะครับ ต่อเมื่อนาคมือว่างแล้วให้พระนาคนั่งคุกเข่าลงครับ มือว่างแล้วนั่งคุกเข่าลงนะครับ ดูรอบๆนะครับครบถ้าครบแล้วนั่งคุกเข่าลงนะครับจะให้กราบคุณพ่อคุณแม่ บางคนไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่แต่ก็เป็นผู้แทนของคุณพ่อคุณแม่นะครับ พร้อมแล้วพระนาคให้กราบสามครั้งเลยนะครับเหมือนกราบพระอรหันต์ของ ลูกเลยนะครับอาพร้อมแล้วกราบหนึ่งกราบลงพื้นเลยกราบ เงยขึ้นครับ กราบสอง เงยขึ้นครับ กราบสาม อ่าประนมมือและยื่นมือเข้าไปข้างหน้ายื่นมือไปอ่ารับ รับประนมมืออยู่ในท่าประนมมือครับเออพ่อแม่ก็วางลงตรงแขนนะตรงแขนวางลงตรงแขนเนาะ